Ô, Jefinho! Ô, भाई क्या देख यार। Holy shit, dude, get out of here. Go, my.
ทีมงานกลุ่มนี้เคยเห็นผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่นี่ วันนี้พวกเขาเลยตัดสินใจจะมาตามหาเธอคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งทั้งหมดก็ได้ขับรถไปตามทาง หวังว่าจะเจอเธอคนนั้นอีกให้ได้ และหลังจากขับรถไปได้ไม่นาน ตอนนี้เหมือนพวกเขาจะเห็นอะไรบางอย่างเข้า โดยชายคนนี้สงสัยว่าต้องมีอะไรอยู่แถวนี้แน่ๆ จึงได้ลงจากรถเพื่อไปตรวจสอบดู เมื่อยืนอยู่ที่หน้ารถ เขาก็ยืนนิ่งเหมือนกับโดนสะกดจิต ซึ่งเพื่อนๆของเขาก็พยายามตะโกนเรียก ให้ชายคนนั้นกลับเข้ามาในรถ แต่แล้วจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้นั่งอยู่บนคอของเขา ซึ่งดูแล้วเธอไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เพื่อนๆที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก แต่พอหันกลับไปดู หญิงสาวคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว
Fala, Jefinho! Ô, Jefinho! Olha ali, cara! Olha ali, Jota! O que, cara? O que, velho? Meu Deus, cara!
จากนั้นคนที่อยู่ในรถจึงได้ลงไปช่วยชายคนนี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้สติ ทั้งสองได้พยายามให้การช่วยเหลือ แล้วรีบพาขึ้นไปบนรถ ก่อนจะรีบขับหนีออกไปจากที่นี่ในทันที นี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ
Fala, Jefinho! Ô, Jefinho!
ชายหนุ่มจากช่อง Klip Hantu ได้กลับมาที่โรงเรียนร้างแห่งนี้อีกครั้ง ซึ่งต่อให้มาอีกกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เขาก็มักจะเจอกับเรื่องหลอนๆอยู่เรื่อย และคราวนี้ก็เช่นกัน ขณะที่เขากำลังเดินสำรวจ และได้พบเจอกับบางสิ่งกำลังนั่งบนเก้าอี้ ซึ่งเธอคนนั้นก็ดูน่ากลัว คิดว่าคงไม่ใช่คนอย่างแน่ เขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นทันที และเมื่อหันกลับไปดู ก็พบว่าสิ่งนั้นได้หายตัวไปแล้ว เหลือเพียงแต่เก้าอี้ที่กำลังโยกเอง ต่อมาเขาก็ได้เจอกับเก้าอี้ที่วางอยู่ข้างหน้า ดูเหมือนว่ามันกำลังถูกเขย่า เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็ต้องใจหายไปถึงอเมริกา เมื่อเห็นคราบงูอยู่ตรงนั้นด้วย เกือบจะกรีดออกมาแล้วแต่เขาฮึบเอาไว้ได้ จากนั้นเก้าอี้ที่วางตั้งอยู่ใกล้กัน ก็ได้เขย่าเองอย่างรุนแรง เมื่อชายหนุ่มถอยออกมา เขาก็ได้เห็นเท้าของใครบางคนที่ดูซีดเซียว ซึ่งนั่นคงจะเป็นเท้าของผีตนที่เขาได้เห็นในตอนแรก จากนั้นคลิปก็ได้ตัดจบลงไป ถนนเส้นหนึ่งมีข่าวหนาหู ว่ามักจะมีคนพบเห็นปีศาจอยู่เป็นประจำ ทำให้ชายหนุ่มคนนี้และเพื่อน สนใจอยากจะเข้าไปสำรวจที่นี่กันดู โดยเขาได้ควบมอเตอร์ไซค์แล้วขับไปตามทาง ซึ่งก็น่าจะพอให้เจออะไรได้บ้าง ระหว่างนั้นดูเหมือนเขาจะเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งนี้กำลังยืนนิ่งอยู่ที่ไหล่ทาง ด้วยความกลัวทำให้ไม่กล้าลงไปตรวจสอบดู ทำได้แค่ขับรถผ่านไปเสยๆ
फिर भी हम देख लेते उसको।
ท้ายที่สุดชายทั้งสองก็ได้เปลี่ยนใจ แล้ววนรถกลับไปดูสิ่งนั้นให้มันแล้วแล้ว จนกระทั่งที่พวกเขาได้เห็นมันอีกครั้ง ที่กำลังทำท่าทางแปลกๆอยู่ข้างถนน โดยลักษณะของสิ่งนั้นดูพิลึกเป็นอย่างมากเลยนะครับ อีกทั้งตาของเขาก็ยังเรืองแสง ตอนนี้ทั้งคู่รู้สึกกลัวหนักมาก จึงว่าจะขับรถหนีไปอีกทาง แต่ดูเหมือนว่าตัวประหลาดตัวนั้นจะมาดักหน้าพวกเขาเอาไว้แล้ว เห็นแบบนั้นจึงได้วนรถขับกลับไปทางเดิม
ओ भाई क्या है भाई, क्या चीज है? क्या हाथ देख यार।
ขณะนั้นเอง ทั้งสองก็ได้พบเจอกับปีศาจตัวนั้นอีกรอบ ทำให้เขากลัวจนแข้งขาอ่อน แทบไม่มีแรงจะขับรถต่อไป เมื่อตั้งสติได้ ทั้งคู่จึงได้สวมวิญญาณเด็กแว้น แล้วขี่หนีออกมาจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว
बैठो जल्दी से बैठो भाई, जल्दी बैठो। जूम करो उसको।
Content creator สมัยใหม่จะต้องหาความแปลกใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้ตนเองนั้นยังคงอยู่ในกระแสความนิยม และคอนเทนต์ของตนเองจะไม่ล้าสมัย ศัพท์วิชาการเขาเรียกว่า Product Life Cycle นะครับ เหมือนกับหญิงสาวรายนี้ ที่เธอกำลังอัดคลิปวิดีโอ ด้วยสไตล์ของเธอคือการหันกล้องไปมา แต่ในขณะนั้นเอง ช่วงที่เธอกำลังหันกล้องไปรอบที่สอง ก็ได้มีบางสิ่งปรากฏตัวขึ้นมา สิ่งนั้นเป็นผู้หญิงผมยาวกำลังจ้องมองหญิงสาวคนนี้อยู่ แต่เหมือนเธอจะไม่สังเกตเห็น และพอได้แพนกล้องกลับไปอีกหน ก็พบว่าผู้หญิงผมยาวคนนั้น ขณะนี้ได้หายตัวไปแล้ว นี่คือการโดนผีหลอกแบบไม่รู้ตัวสินะครับ วิดีโอนี้ถูกถ่ายได้จากนักท่องเที่ยวรายหนึ่ง ที่เจ้าตัวและแฟนสาวได้เข้าไปเยี่ยมชมยังสุสานแห่งนี้ ระหว่างที่กำลังแพนกล้องกำลังเชยชมถ่ายภาพบรรยากาศ ชายคนนี้ก็ได้สังเกตเห็นถึงบางสิ่ง ที่อาจจะทำให้เขาไม่กล้ากลับมาเหยียบที่นี่อีกเลย โดยสิ่งนั้นเป็นร่างของผู้หญิงที่ยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าของเขา ลำตัวของเธอนั้นดูโปร่งใส ซึ่งคงไม่ใช่คนอย่างแน่ๆ ก่อนที่เธอคนนี้จะค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา
Oh. See it? Do you see it?
Do you see it?
ซึ่งมันทำให้คู่รักทั้งสอง เกิดอาการหวาดเสียวสันหลัง และรีบเดินหนีออกมาจากที่นั่นในทันที
Oh. See it? Do you see it?
Do you see it?
ในคืนนี้จอห์นและทิมจะบุกเข้าไปสำรวจยังโรงงานร้างแห่งหนึ่ง โดยสถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นใกล้กับแม่น้ำ ว่ากันว่าเคยเป็นที่ฝังศพของชาวอินเดียโบราณ ซึ่งจอห์นได้คิดว่าที่นี่น่าจะมีผีสิงอยู่มากมาย โรงงานแห่งนี้ดูกว้างและใหญ่มาก มากพอที่จะบรรจุพนักงานได้หลายร้อยคน จนเมื่อมาถึงที่จุดหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงของบางอย่างดังขึ้นมาจากชั้นบนทำให้เขาคิดว่าด้านบนในขณะนี้ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ
There's something up there. Oh my God, dude. I'm starting to...
ต่อมาเสียงกระแทกก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ซึ่งหนนี้มันทำให้จอห์นเริ่มตกใจ เขาจึงพยายามจะสื่อสาร บอกว่าหากมีใครอยู่ในนี้ก็ให้ปรากฏตัวออกมา เพราะตัวเขาเองแค่มาถ่ายทำวิดีโอ ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับใคร คือเขาคิดว่าเป็นคนนะครับ แต่ก็ไม่มีการตอบรับกลับมาใดๆเลย
Oh my God, dude.
There's somebody here. We don't want no trouble. We're just filming.
จากนั้นเหมือนว่าชายคนนี้จะสังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่าง ที่มีรูปร่างสีดำ ดูคล้ายกับคนกำลังยืนหลบอยู่หลังเสา ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านบนอีกรอบ จอห์นจึงรู้สึกได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เขาจึงรีบพูดปิดคลิป แล้วตัดสินใจว่าจะออกไปจากที่นี่ ขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาอีกหน เมื่อได้แพนกล้องขึ้นไปดู ก็พบว่ามีบางสิ่งกำลังยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าของพวกเขา จอห์นและทีมเห็นแบบนั้นก็คิดว่าต้องเป็นผีอย่างแน่นอน ทั้งสองจึงไม่รอช้าแล้วรีบใส่เกียร์หมาออกไปจากโรงงานในทันที เป็นผมก็ไปตั้งแต่แอะแรกแล้วนะครับ
Intentions are, nor do I want to find out what their intentions. Holy shit, dude, get out of here. Oh my God, dude.
ขณะที่เขาคนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จและกำลังเตรียมตัวจะเดินออกไปจากห้องน้ำแต่จู่ๆเขาก็ได้สังเกตเห็นถึงบางสิ่งที่ปรากฏตัวขึ้นที่กระจก พบว่าสิ่งนั้นมีรูปร่างคล้ายกับคนแต่ดูส่วนหัวแล้วก็น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกอีกทั้งตาของเขาก็ยังคงเรืองแสงได้อีกด้วย ชายหนุ่มเห็นแล้วก็กลัวหนักมากจึงได้หันหน้าหนีแต่พอหันกลับไปมองอีกครั้งใครคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว ซาร่าได้เล่าเรื่องบางอย่างให้ทีมงานจากช่อง MindSeed ที วี ฟังว่าเธอได้ซื้อบ้านหลังนี้มาภายหลังจึงได้ทราบว่าเด็กที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ตกลงไปที่ธารน้ำแข็งและจมน้ำเสียชีวิตประกอบกับในทุกๆคืนเธอมักจะได้ยินเสียงเด็กๆเล่นกันที่น่าแปลกใจเลยก็คือบริเวณนั้นแทบจะไม่มีเด็กอยู่เลย ทีมงานสองคนนี้จึงว่าจะไปช่วยเธอตรวจสอบเรื่องดังกล่าวดูซึ่งพวกเขาก็ต้องฝ่าอากาศที่หนาวเย็นเพื่อเข้าไปยังบ้านของเป้าหมาย จนได้มาเจอกับบ้านของหญิงสาว ทั้งหมดจึงไม่รอช้ารีบขอเข้าไปตรวจสอบดูด้านในและเหมือนว่าทั้งคู่จะเจอเข้ากับอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนรอยนิ้วมือซึ่งขูดมาจากข้างนอกหน้าต่าง ต่อมาชายคนนี้ได้ใช้อุปกรณ์เพื่อตามหาสัญญาณของพลังงานแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พบเจอกับอะไรเลย
That absolutely does not look like that. That looks like fingers. That absolutely does not look like that. That looks like fingers.
เมื่อข้างในตัวบ้านไม่มีอะไรผิดปกติ ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจว่าจะตรงไปที่แหล่งน้ำหลังบ้านซึ่งเป็นจุดที่เด็กน้อยได้จมน้ำเสียชีวิตขณะนั้นเองชายหนุ่มก็ได้สังเกตเห็นมือเล็กๆที่เป็นรอยอยู่บนพื้น ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินตรวจสอบกันอยู่นั้น จู่ๆเครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณก็ได้ส่งเสียงออกมาเป็นความหมายทำให้พวกเขาคิดว่าเด็กคนนั้นอาจจะถูกบางสิ่งดึงเข้าไปในน้ำ
It said yank in.
Oh my god.
Yank in.
อย่างไรก็ตาม คืนนั้นทั้งสองได้ลองใช้ วี จี บอร์ดหรือผีถ้วยแก้วแบบบ้านเรา ในการพูดคุยกับวิญญาณให้เข้าใจกันมากขึ้น ขณะนั้นก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นด้วยนะครับ เมื่อไฟบนเทียนมีการกระพริบคล้ายจะดับ แต่ชายหนุ่มก็กล่าวว่าบ้านหลังนี้ไม่มีพัดลม ไม่มีแอร์ และไม่ได้เปิดหน้าต่างเอาไว้ จึงสงสัยว่าไฟนั้นกระพริบได้อย่างไร เหมือนเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆ และคอยเป่าไฟนั้นจะให้ดับ
Over there. Look. Look at yours. You're too. Look at the candle over there. Look.
หลังจากสืบสวนกันมาทั้งวัน ทั้งคู่ก็เกิดอาการเหนื่อยล้า และเตรียมตัวที่จะเข้านอน และในขณะที่นอนหลับไป จู่ๆก็มีเสียงของอะไรบางอย่างดังเข้ามา ทำให้พวกเขาสะดุ้งตื่นอย่างขวัญผวา ชายทั้งสองจึงชวนกันไปตรวจสอบที่ชั้นล่าง เพื่อหาต้นตอของเสียงดังกล่าว แล้วทั้งหมดก็ต้องผวาอีกครั้ง เมื่อเจอกับรอยมือของใครบางคน ทาบมาที่บานหน้าต่าง ซึ่งมันก็เล็กมากจนพวกเขาคิดว่าเป็นมือของผีเด็กอย่างแน่นอน จากนั้นชายคนนี้ก็ได้สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอก เขาจึงได้ขอให้เพื่อนของเขาปิดไฟ เมื่อได้มองออกไป ทั้งสองก็ได้เห็นใครบางคนกำลังยืนนิ่งอยู่กลางสะพาน ก่อนที่ใครคนนั้นจะค่อยๆหายไปในความมืด หรือว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นผีเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาก็เป็นได้
What is this?
Huh. That's the dog spears sometimes.
No, bro.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ